ต่อมา expertise นึกถึงคำว่า expert อะน้อง เฮ้ยเธอเป็น expert เรื่องนี้เธอเป็นโปรเรื่องนี้อะความเชี่ยวชาญค่ะ expert คือผู้เชี่ยวชาญ expertise ความเชี่ยวชาญ อืม นะ expert ผู้เชี่ยวชาญอ๋อการจำศัพท์คำนี้ก็ไม่ยากเลย ตัวเองต้องนึกถึงคำที่เกี่ยวข้อง เช่นคำว่า experience นะคะ experience นี่แปลว่าประสบการณ์ได้ปะมาผู้เชี่ยวชาญอ่ะ ก็ย่อมมีอะไร have experience นะคะ a lot of experience มีประสบการณ์นะคะ แล้วก็คำว่า experiment การทดลองค่ะปะมันเป็นศัพท์ที่เกี่ยวข้องนะ คนเราถ้าทดลองอะไรมาเยอะๆ ก็ย่อมจะมี expertise ความเชี่ยวชาญไงนะคะจำสองคำนี้ไปด้วยบ่อยนะคะ experience กับ experiment นะคะ อืม